คือสมัยเก่าๆเลยเอวเอวต่ำอ่ะเอามาใส่ได้หมดเลยอะก็จะไม่ให้มันอ้วนเท่าเดิมแล้วจะให้มันอยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่ายายยายผอมเร็วไงเนื้อเหลวไปหมดเลยอ่ะเนื้อเหลวไปหมดเลยเนื้อเหลวยิ่งกว่าไปคนแก่ยิ่งกว่าคนแก่เราแก่อยู่แล้วเลยเราก็ลดลดเร็วไปไงมันก็เลยโอ้ยเหี่ยวย่นหมดเลยต้องออกกำลังกายเนาะมันจะกินเพียวเช้าเช้ากินเพียวอะไรนะ
เพียวมัทฉะ
ไม่กินอ่ะยายไม่กินของพวกนี้ยายจะเอาชนะจะกินแต่คอลลาเจนคอลลาเจนนี่เกี่ยวกับกระดูกอ่ะคอลลาเจนที่มันดังๆในตอตอนั่นแหละเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเราต้องกินพวกคอลลาเจนเพราะว่าเราไม่มีคอลลาเจนแล้วไงสร้างไม่ได้แล้วอายุเยอะแล้วเราก็ต้องกินเพื่อกระดูกไขข้อไขแค่อะไรเขานี่แหละกินไว้มั่งตอนนี้กินอะไรก็ได้ที่แบบว่าจะกินยาเป็นอาหารไม่อยากกินยาน่ะเวลาไปหาหมอทีไรเห็นคนถือยามาเป็นกระสอบกระสอบนี่โอ้ยายน่ะจริงๆไม่อยากเป็นภาระใครอยากจะดูแลตัวเองให้สุขภาพดีเพื่อเพื่อจะได้ไม่ต้องเนาะยากลำบากคนอื่นหน้าใจไปเมน
หน้าหน้าตรงนี้หน้าใสนะแต่
หน้าอย่างเธอ
โอ้โห
จะรักใครจริงโอ้ผู้หญิงรู้พุงรู้ไส้
ไม่ไม่ใช่สิ
เพื่ออะไรเพื่อเพื่อยายจะทำตัวทรมานตัวเองแบบว่าเพื่อสุขภาพดีนี่แหละออกกำลังกายก็เพื่อสุขภาพแล้วเนี่ยเพื่อตัวเราเองไม่เพื่อใครเลยนะเพื่อตัวเราเองล้วนๆเลยเพื่อคนอื่นก็เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาดูแลเราไม่ต้อง
<laughs>
ไม่เป็นภาระเขาอ่ะยายเข็ดตั้งแต่ตอนที่ยายตกลงมาจากตรงนี้ขายายใส่เฝือกอ่ะโอ้
เข็ดเหรอ
เข็ดสิตอนนี้จะลงจะก้าวเดินอะไรเดี๋ยวต้องค่อยๆมันย่องมันแย่งกันแบบกลัว
เข็ดเลยเหรอ เอ้ยไม่ดีกว่า
เออทำไปเพื่อชอบทำอะไรนอกลู่นอกทางอย่างนั้นเนี่ยลงไปจะให้ลงไปแบบดีๆหรือจะให้ลงทั้งน้ำตาไปเอาตังค์มาคืนด้วย
เออ
ไหนซื้ออะไรอีกไหนซื้ออะไรอย่างเดียวเหรอช็อกโกแลตอย่างเดียวเหรอ
แล้วก็ซื้อเค้กให้ครูพรุ่งนี้วันเกิดครู
ซื้อเค้กให้ครูทำไมไม่ซื้อตอนเช้าทำไมซื้อตอนนี้แช่ตู้เย็นมันจะไม่เละเหรอ
เละ
ทำไมไม่ไปซื้อตอนเช้าผ่านนี่เซเว่นตรงนี้ไม่ผ่านไง
ไม่ผ่าน
เซเว่นตรงนั้นใกล้จะถึงทางโอ้แม่ไปทางนู้นข้างหลัง
เออเออเออ
แม่เธอเนาะ
เอ้ย
ไม่เจ๋งเหมือนยายไปลงไปเอาลงไปสิเค้กเคิร์กหน้าเละหมดแล้วซื้อเค้กไปให้ครูวันเกิดครู
แม่นี่เนาะ พรุ่งนี้ มาลงมา
รู้ได้ไงครูบอกแล้วพรุ่งนี้วันเกิดฉันพรุ่งนี้วันเกิดฉันเหรอ
เปล่าเพื่อนเขานัดรวมกัน
อันนี้นัดรวมเงินกันเหรอเนี่ย
วันนี้อะ เปล่าเขาเขาให้ซื้อซื้อแยกแล้วก็แบบว่า
ทำไมสิวเต็มเลยสบายทำไมสิวเยอะจริงเลยโอ้เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
bye bye โอเคครับ เป็นอะไรมากไหมเป็นสิวเต็มเลย
เออไม่เป็นเอ้าไม่เอาทับเบิล
ไม่เอามาไม่เอามาเบื่อขี้เกียจเอามา
โอ้ย
ไปแก้นะให้ยายเลยมันเข้า
ทำไม
stream ใหญ่ไม่ได้คืนนี้จะร้องเพลงกับ
ก็นั่นแหละ
กับพี่เพชร
จะแก้ยังไง
แก้ผ้า ไปขายบ้านก่อนเร็วๆ
อ๋อยายเจอ๋อยายจ๋าเอาลงแล้วลืมไป
โอ้ย ถึงบ้านก็
ยายจ๋ากุญแจ
ไม่มี
เอาแล้วยายจ๋าล็อกประตูได้ไง ไม่เชื่อเอากุญแจมา เอากุญแจมาไปไม่เชื่อ
พูดไม่เชื่อทีเดียวก็รู้เรื่องแล้วไพ่ทำปากดี ดูรถเหมือนเป็นยางอะไรติดเหนียวเหนียวนะ กุญแจอยู่ไหนวะ ไขแล้วก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวก่อนมีเปล่า อ้าวกุญแจไปไหนอ่ะ โอ้นี่เอา เอาไขแล้วก็เอามาให้
ดีใจยังไม่ดี
ไปขายก่อนเถอะไปขายก่อนเถอะ ลูกชิ้นไปไหน